ใส่ไปเลยนะคะ หัวเชื้อแบบนี้ ใส่เยอะเปรี้ยว ใส่น้อยไม่เปรี้ยว วาซัน สวัสดีค่ะ ยังคงเหลือ วิธีการทำหัวเชื้อโยเกิร์ตอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่หมียังไม่เคยสอน ก็คือ ทำจาก มะนาว ตอนนี้นะคะทำหัวเชื้อนะคะ ยังไม่ได้ทำโยเกิร์ต เราก็จะเตรียมนมอุ่นมา1ถ้วยเล็กนะคะ แล้วเราก็จะ บีบมะนาวลงไปในนมนั้น นมแค่อุ่นๆนะคะ นมอย่าร้อน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตั้งนมนี้ทิ้งไว้ 12 ชั่วโมง ปิดฝา เก็บไว้ในนอกตู้เย็นนะคะ 12 ชั่วโมง มันก็จะกลายเป็นหัวเชื้อพร้อมที่จะให้เราเอามา ทำโยเกิร์ตได้แล้วค่ะ แล้วอีก 12 ชั่วโมง กลับมาดูกันนะคะ ทีนี้ก็ครบ 12 ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นหัวเชื้อโยเกิร์ต แบบนี้นะคะ ไฟสว่างเกินไปอีก <laughs> พอเจออะไรขาวๆ เนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะวุ้นๆแบบนี้นะคะ เราได้หัวเชื้อเรียบร้อยแล้ว เราก็เตรียมนมอุ่นมา 1 แก้ว นะคะ ใช้เป็นภาชนะ ที่เป็นโลหะจะดีกว่านะคะ อย่าใช้พลาสติกและเน้นว่า ให้เป็นทรงสูง คือเป็นแก้ว เป็นหม้อ หรือเป็นชามก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นชามแล้วลักษณะแบนเนี่ย ให้ใช้ปริมาณนมเยอะหน่อย แต่ถ้าเราใช้ทรงสูง เช่นแก้วสแตนเลสอย่างเงี้ย เราใส่นมแค่ประมาณ 250 ml มันก็สามารถทำเป็นโยเกิร์ตได้แล้วนะคะ เราก็จะใส่หัวเชื้อลงไป ในนมอุ่น นมแค่พออุ่นนะคะ ไม่ต้องร้อน ใส่ไปเลยนะคะ หัวเชื้อแบบนี้ ใส่เยอะเปรี้ยว ใส่น้อยไม่เปรี้ยว วาซัน โอเค นี่นะคะ คนเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ จะ ปิดฝาหาอะไรจานเล็กๆมาปิดนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้อีก 4 ชั่วโมง มันก็จะเป็นโยเกิร์ตแล้วค่ะ แล้ว 4 ชั่วโมงเรากลับมาเจอโยเกิร์ตกันนะคะ ทีนี้เราจะมาดู โยเกิร์ตของเรานะคะที่ทำไว้ หน้าตาจะเป็นอย่างไร มันจะเป็นโยเกิร์ตหรือไม่ อุ้ยแข็งแล้วนะคะ เราก็จะมาตักพิสูจน์กัน นะคะ เป็นแล้วโยเกิร์ต ใช้มะนาวนะคะ ก็เป็นโยเกิร์ตได้ แล้วเราก็เก็บเข้าตู้เย็นตามระเบียบค่ะ เก็บได้ประมาณ 4-5 วันนะคะ มันก็จะเปรี้ยวมากขึ้นไปตามจำนวนวันที่เก็บ อย่างวันแรกก็จะไม่เปรี้ยว โยเกิร์ตวันแรกไม่จำเป็นต้องเปรี้ยวนะคะ เพราะว่า โยเกิร์ตที่เปรี้ยวอ่ะคือโยเกิร์ตที่เก็บไว้หลายวันแล้ว ว่างั้น เนาะ โอเค ฝากไปอีกหนึ่งคลิปนะคะ เกี่ยวกับการใช้มะนาวทำเป็นหัวเชื้อโยเกิร์ต โดยไม่พึ่งพา starter ที่ซื้อสำเร็จรูปมา เสร็จแล้วพอเราจะทำโยเกิร์ตครั้งต่อไปเราก็ใช้ตัวนี้แล้วนะคะ เป็นหัวเชื้อ ก็ไม่ต้องมาใส่มะนาวอีก แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ